โอ้ คุณ user 119นะกะ ถูกต้องนะตรงกันนะ ยินดีด้วยครับที่ถามว่าทำไงทำให้กลิ่นปากหายกะ <laughs> ไปฟังคลิปลุงบ้างเปล่าคลิปนั้นโอ้โหขึ้นไป เกินโอ้โหไม่รู้จะเอายอดตาลกี่ต้นมาต่อกันนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่านะเอาเดี๋ยวนี้ชงเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ดีกว่านะกลิ่นปาก ฟังกันดีนะครับ การที่มีปัญหาเช่นที่ว่านี้ หลายคนท่านคงจะดูโฆษณามาเยอะเนาะ มันจะมีเขาซื้อเขาขายกันกลางจอผ่านจอตามท้องตลาดมันจะลงท้ายด้วยคำว่าลีนลีนนั่นนะครับ นะมันจะขึ้นต้นคำว่า list list จุดจุดลีน คงจะบ้วนปากมาเยอะ สุดท้ายมันก็ช่วยอะไรไม่ได้แมนบอ มันจึงมาถึงลุงนี่นะครับ ลุงทำไงใจหายกลิ่นปากฟังให้ดีนะครับ ลุงพูดเสมอว่าน้ำทุกหยดเป็นยา โอเคนะ วิธีการครับผม ยาน้ำที่ท่านหามาสะสมเนี่ยก็ไอ้โทษน้ำนะครับที่หามาสะสมก็ดื่มไปกึ่งกลางกึ่งกลางธรรมดาธรรมดา ต่อมาก็ขมแมวท้องขมแมวท้องขมแมวท้องขมแมวกดท้องไปด้วยกดท้องไปด้วยนะครับแล้วก็กดแถวลิ้นปี่นี่ครับ <coughs> เสร็จแล้วก็ไอกระแทกมัน <coughs> หนึ่งครั้ง เอาสักสองเลย <coughs> อย่างเงี้ย แค่นี้ฮะกลไกอัตโนมัติของที่มันอยู่ที่ลิ้นปี่นี่ครับมันจะทำให้ที่เป็นลักกระปิดแล้วก็เปิดนะครับตัวนี้ถ้ามันเปิดตลอด กินอะไรเข้าไปเวลาอาหารมันย่อยมันก็มีกลิ่นหายใจมันอะไรมันก็ออกมาจะเอาลิ้นมาใส่มาล้างยังไงมันก็ไม่หยุด งั้น automatic อัตโนมัติที่อยู่ที่ลิ้นปี่แล้วเนี่ยหลังจากดื่มน้ำปุ๊บทำตามที่ลุงบอก กลิ่นปากที่ว่านั้น มันก็จะไม่มีกลิ่นอีกแล้วเชื่อ ลองทำดูนะคะ รู้ทันทีทันใดเพราะว่ามันเป็นภาษาที่พูดมาจากปากลุงเหมือนกันล่ะลุงก็ปากเหม็นเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> แต่แน่นอน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแน่นอนเพราะมันเหม็นเฉพาะลุง <laughs> มันไม่ไปที่อื่นโอเคไหมครับ หวังว่าคงจะ พอจะเข้าใจภาษาลุงได้นะครับเอาทำครับผมแล้วก็กลิ่นปากต่อไปก็จะไม่มีอีกแล้วมีแต่หอมไปไหนก็โอ้โหใครก็อยากเจอไปเข้าใกล้ก็ <laughs> งี้หรือเปล่าครับโอเคนะ อย่าลืมล่ะน้ำทุกหยดเป็นยาภาษาลุงล้วนๆเลยครับดื่มเข้าไปขยำขยี้อะไรต่างๆนะกระโดดโลดเต้นให้เหงื่อออกนั่นก็ดีครับทุกอย่างมันจะโอเคจะให้ดีตามบทบาทลีลาของไตเติ้ลแมนเข้ามาประกอบฮะผมว่ามันเจ๋งนะเจ๋งจริงนะว่าโอ้โห โอเคไหม